สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องอยากเล่า บางคนบอกว่ามือถือเนี่ยของเด็กๆเขาใช้กัน แต่ผมอยากจะบอกเลยครับ เดี๋ยวนี้มือถือคือเพื่อนสนิทของคนทุกวัย โดยเฉพาะวัยเรา เมื่อก่อนผมก็กลัวมือถือครับ กลัวกดผิด กลัวพัง แต่พอได้ลองจริงๆแล้ว สนุกกว่าที่คิด เปิด YouTube ดูเพลงเก่าๆก็ได้ ฟังข่าว ดูหนัง หรือแม้แต่คุยกับหลานผ่านวิดีโอคอล มันอบอุ่นหัวใจมากเลยนะครับ วันก่อนผมลองส่งสติกเกอร์ในไลน์ครั้งแรก หลานตอบกลับมาทันทีว่า คุณตาเท่สุดในแก๊ง <laughs> มือถือเนี่ยมันไม่ได้แค่ให้เราใช้ติดต่อคนอื่น แต่มันช่วยให้เราเก็บช่วงเวลาดีๆ ไว้ได้ด้วย ถ่ายรูปดอกไม้ที่เราปลูกไว้ ส่งให้เพื่อนดูแค่นี้ก็มีรอยยิ้มกันทั้งวันแล้วครับ อย่ากลัวเทคโนโลยีเลยครับ มือถือไม่ใช่ของเด็กเท่านั้น ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธี มันจะกลายเป็นเพื่อนที่ทำให้เราไม่เหงาเลย เพราะทุกการคลิกคือโอกาสในการเชื่อมต่อกับโลกที่กว้างขึ้นครับ